อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวนี้เรา อ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะมาสาธิตการปลูกกล้วยหอมกันนะครับว่า เรื่องกล้วยปลูกกล้วยได้กล้วยไหมเดี๋ยววันนี้เรามาปลูกกล้วยหอมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ช่วงหน้าปลูกกล้วยหอมดีที่สุดคือช่วงหน้าฝนนะ เริ่มตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา นะครับ เดี๋ยวไปปลูกตรงนี้นะ นี่ นี่คือกล้วยที่เราได้มา ขุดตรงนี้เลยปลูกตรงนี้เลย ครับ ดินแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันครับแต่ปลูกแต่กล้วยมันสามารถปลูกได้ทุกที่แหละครับ อืม อืม นี่ ดินบ้านผมก็จะร่วนหน่อย ไม่ต้องขุดหลุมกว้างมากครับเอาพอประมาณ ห้าสิบเซนละก็ได้นะครับ ไปลอง ความจริงปลูกกล้วยมัน นอกจากกล้วยหอมแล้วกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรทุกอย่าง มันก็ใช้การหลักการปลูกพอๆนะครับ นี่ครับพอนี่เองไม่ต้องลึกมากครับ เสร็จแล้ว นะครับ แต่เกิดเรา ถ้าเกิดดินมันแห้งอะนะครับ เรารดน้ำเขาให้ชุ่มหน่อย มันช่วยช่วยทุ่นในการให้เราลดทำให้เขา โตไวขึ้นนะเพื่อนๆลองดู อ่าสวนได้ไหมครับนี่หลุมผมลึกประมาณสักสามสิบเซนได้ไม่ลึกมาก กว้างก็ห้าสิบสามสี่สิบเซนนั่นเองไม่กว้างเยอะ นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู หน่อกล้วยกันนี่คือหน่อกล้วยของเราครับเพื่อนเห็นไหม นี่ นี่ต้นที่เราแยกมาต้นแม่ เขาแนะนำว่านะครับ ก่อนปลูกนะครับเนี่ยเห็นรากไหมเพื่อนๆรากพวกเนี้ยเขาให้ออกให้หมดนะ พอยิ่งเราออกไปมันจะทำให้มันทำให้แตกรากใหม่เร็วขึ้นนะครับ เพื่อน นะ ยามมาออกให้ได้มากที่สุดเอิญมีดผมไม่ค่อยคมเท่าไหร่ หน่อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ถ้าใช้ดีคือหน่อถ้าหน่อตุ้มช่วงนี้เนี่ย ยิ่งใหญ่มันจะยิ่งดีนะครับ และที่นี่อีกอย่างหนึ่ง ของการปลูกกล้วยนะ เขาบอกว่าให้เอาฝั่งที่มันเนี่ยเป็นฝั่งเนี้ยเนี่ย ฝั่งนี้คือฝั่งที่มาจากต้นแม่ ที่เขาที่เขาแตกมาต้นแม่เนี่ย คือ ถ้า เราอยากได้เครือฝั่งไหนคือฝั่งเนี้ยเครือมันออกฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆมีคนเขาแนะนำมานะครับนี่ก็เสร็จแล้ว แต่บางที่เขาแนะนำว่าหนึ่งเกิดมีตาตรงนี้อย่างตาปูดๆเนี่ย เขาบอกให้ลิดออกแต่ผมไม่ลิดออกผมว่าจะเก็บไว้ เพราะบางทีต้น มันก็ไม่เป็นเนี่ยเนี่ยตาเนี่ยมันจะแตกหน่อไหมเห็นไหมเห็นไหมตาไหม ครับ แล้วที่นี่อีกอย่างหนึ่ง เราปลูกกล้วยนะเพื่อนเนี่ย ต้นมันยาวใช่ไหม บอกว่าเวลาปลูกอ่ะให้ตัดไปเลย ตัดนี่นะครับเพื่อนนี่ ตัดแต่เวลาตัดต้องให้เฉียงเฉียงนะเนี่ยเฉียง เพื่อนดู นี่เห็นไหมอย่างนี้เลยเพื่อนเขาจะมีเนี่ยเขาจะเขาแตกหน่อเงี้ยไว มันไวกว่าเราให้มันให้เขาใช้ใบในการตัวนี้ในการเจริญโตนะครับ อันนี้เองเพื่อนง่ายนิดเดียว แล้วก็วางครับอันนี้อย่างว่าเราให้เครือฝั่งไหน ฝั่งนี้คือฝั่งนี้ผมเป็นเป็นร่องใช่ไหมผมก็ให้ออกฝั่งนี้แล้วกัน นี่ อย่างนี้นะ ฝั่งนี้ แล้วกบครับเพื่อนไม่เองไม่มากอะไรเลย พยายามเอาดินก้อนเล็กลงก่อนก้นก่อนนะครับ ให้เขา ให้เขา ถึงถึงรากล่างอย่าให้อย่าให้มันโป่ง อย่าให้โป่งตรงโคนนะเพื่อน ถ้าโป่งแล้วจะทำให้มันเป็นยากขึ้นนะเพื่อนนะ นี่ อย่าดินร่วนก้อนเล็กก่อนนะ อย่าไปเขาแน่นเลยเพื่อน อย่าแน่นเลย อย่าแน่นก่อนนะรอบแรก อืม อืม เห็นไหม แล้วก็ดีที่เหลือครับเพื่อนกรอบโกยเข้าไปนะ เพื่อน ไม่ต้องไป ปานิดมากครับกล้วยหอม กล้วยอ่ะนี่มันกล้วยหอมกล้วยอะไรเป็นง่ายนะ เพื่อนเห็นไหมเห็นไหม นี่เสร็จแล้วเพื่อน อย่างนี้ใช่ไหม ย้ำอีกครับเพื่อน ย้ำไปเลยครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตาย เพราะกล้วยเป็นง่ายครับ ยิ่งแบบดินผมชื้นเนี่ยผม ไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้ปล่อยเขา จะรดน้ำก็ได้แล้วแต่นะ นี่เท่านี้เองเพื่อน อย่างกรณีคือดินผมมันชื้นนะ ผมจะไม่รดน้ำ เพราะว่ามันชื้นแล้วยังไงเขาเป็นนะแล้วเกิดใครปลูกแล้ว ดินมันแห้งดินแห้งต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะ แล้วต้องช่วงโคนเนี่ยพยายามให้เป็นเป็นเป็นแอ่งกระทะอย่างนี้เห็นไหม รับน้ำฝนตกทีให้น้ำไหลเขาเราไหลเข้าโคนมันจะทำให้โตไวขึ้น เนี่ยครับเพื่อน ง่ายไหมแป๊บเดียวเองอุ้ยง่าย ถ้าเราเตรียมของมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว จะให้เพื่อนๆไปดู กล้วยที่ผมปลูกไว้ นะครับ เดี๋ยวดูกัน สมาชิกก็ นอนเล่นนะ นี่ดูต้นที่ผมปลูกไว้ อันนี้มันเป็นหน่อรุ่นที่สองนะ ส่วนมาดู ที่เป็นเครือแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเครือ เห็นไหม อันนี้มีหนึ่งสองสามมีสี่หวี กล้วยผม มีสี่หวีเพราะอะไรนี้ เพราะเนื่องจากว่าหนึ่ง กล้วยต้นเนี้ยมันเป็นรุ่นลูกแล้วรุ่นแม่มันมันตัดไปแล้วรุ่นลูกคือแตกหน่อโคนมาผมไม่ได้ขุด แยกปลูกใหม่ผมเอาหน่อเขาเลย นะครับเขาเลยมีแค่สี่หวีเขาจะไม่มีหวีมากเหมือนรุ่นรุ่นแรกตอนลูกปลูกรุ่นแรกเลยรุ่นปลูกเหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยนี่แหละอย่างนั้นอาจจะจะได้ห้าหวีถึงหกหวีนะเพื่อนนะที่ยังดูแลดีนี่กล้วยหอมทองครับเพื่อนเห็นไหมลูกสวยเลยผมไม่ได้ห่อนะผมปล่อยธรรมชาติเลย ผมขายเองขายผมขาย ลูกเนี่ยลูกละห้าบาทผมขายเป็นลูกแล้วก็หวีนึงมีลูกก็นับไปนะผมไม่ได้ขายยกหวีเหมือนกับที่ที่ก็ตกแล้วประมาณหวีละหกสิบห้าสิบหกสิบแล้วแต่จำนวนลูกแต่มาตรฐานกล้วยเนี่ยอยู่ที่สิบ สิบลูกขั้นต่ำสิบสองลูกเป็นมาตรฐาน สิบลูกบางทีหวีถ้าไม่สมบูรณ์ก็สิบลูก ถ้าแบบสมบูรณ์จะจัดเลยสิบสี่ลูกนะ กล้วยกล้วยหอมทองเนี่ยใครทำได้สี่ลูกนี่ถือว่าสุดยอดมาก แต่ผมนี่คือธรรมชาติปุ๋ยไม่ได้ใส่นะ น้ำก็ไม่ลดผมธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีหน่อขึ้นอย่างเงี้ยที่ผมเนี่ยหน่อที่เราไปปลูกเนี่ยก็คือหน่ออย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อน เห็นหน่อไหมนี่ หน่อขึ้นอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้ากรณีอย่างอย่างต้นนี้นะหน่อเขาใหญ่มากเพราะนี้ผมตัดผมตัดมาหลายรอบมากเลยเนี่ยรอยผมแบบปานควันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยยิ่งควันเท่าไหร่มันยิ่งให้หน่อใหญ่หน่อใหญ่ยิ่งยิ่งทำให้ต้นเนี่ยเวลาการปลูกแล้วเครือจะใหญ่ตามนะเพื่อนๆนะถ้าเวลาเพื่อนซื้อหน่อพยายามเลือกหน่อที่ใหญ่ เนี่ยใหญ่ๆเลยไม่จำเป็นต้องยาวแต่โคนหน่อเงี้ยใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆแล้วเพื่อจะได้ต้น อ๋อได้เครือต้นเออได้กล้วยได้กล้วยที่เครือใหญ่ขึ้นนะ มีโอกาสใหญ่มากกว่านี่ก็ใหญ่นะเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันใหญ่เลยล่ะ นี่เห็นไหม นี่ ผมปาดกี่รอบไปหนึ่งสอง นี่สองรอบเนี่ยแต่โคนเนี่ยเพื่อน ใหญ่เท่ากับมือแต่ต้นนู้นผมแค่ประมาณนี้เอง แต่ผมไม่บอดี้อะไร ผมปลูกธรรมชาติอะไรเลยไม่ได้ ไม่ได้แบบใส่ใจอะไร เนี่ยครับเพื่อน ง่ายๆครับเพื่อนนี่ครับ การปลูกกล้วย นะ ปลูกง่ายๆอย่าไปซีเรียสมันกล้วยปลูกง่ายนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ก็จบแค่นี้นะครับกับ การปลูกกล้วยหอมทองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนะครับกับการปลูกกล้วยหอมทองครับสวัสดีครับ